ช่องทางการเป็นเจ้าของสินค้าช่องทางใหม่จาก Kidding Me เปิดโอกาสให้ผู้ที่พลาดการประมูล ได้เป็นเจ้าของสินค้าแบรนด์เนมที่ Kidding Me คัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เพียงนำสิทธิ์ที่คุณใช้ประมูลแต่ไม่ชนะ สิทธิ์ดังกล่าวก็จะกลายมาเป็นคะแนนสะสมให้คุณได้แลกของรางวัลมากมาย โดยหนึ่งสิทธิ์ประมูลที่ใช้ไปเท่ากับหนึ่งคะแนนที่คุณจะได้กลับคืนมาค่ะ วิธีการแลกสินค้าด้วยการใช้ Reward Point มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินเข้าระบบ เลือกที่หัวข้อ Reward Point โดยระบบจะแจ้งคะแนนสะสมที่คุณมีอยู่ในขณะนั้น สอง สินค้าที่ปรากฏในหน้า Reward Point คือสินค้าที่สามารถแลกได้ตามคะแนนที่ปรากฏอยู่ ซึ่งจะสลับหมุนเวียนตามความเหมาะสม สาม หากสนใจที่จะแลกสินค้าให้กดปุ่มแลก หน้าจอจะปรากฏรายละเอียดและรูปภาพเพิ่มเติมของสินค้า เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านสมาชิก ถ้าเปลี่ยนใจสามารถกดปุ่มกลับ เพื่อกลับไปหน้าสินค้ารวมได้อีกครั้ง สี่ เมื่อกดปุ่มแลกเรียบร้อย ทางระบบจะยืนยันการทำงาน พร้อมคะแนนที่ท่านมีเหลืออยู่ และสำหรับผู้ที่แลก Reward Point เป็นบิตแพ็กเกจ เมื่อกดยืนยันการแลกแล้ว ทางระบบจะเพิ่มจำนวนสิทธิ์ให้โดยอัตโนมัติในทันทีค่ะ หากท่านสมาชิกมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เก้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า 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 หรือ support at kidding me dot com ค่ะ